s a l ม o n PODCAST มันสดอร่อย PRO and c o n s o Podcast กับผมไอติมผลิตสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ PRO and c o n s o นะครับกับผมไอติมผลิตนะครับวันนี้หัวข้อที่ผมเลือกมาพูดคุยลกเปลี่ยนกับทุกทุกท่านในวันนี้นะครับคือเรื่องของเวลา ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องยอมรับผมไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ประโยคหนึ่งที่ผมจะได้ยินตลอดเนี่ยตั้งแต่สมัยผมเริ่มไปบรรยายตามที่ต่างๆประมาณสองสปีที่แล้วเนี่ยคือเราจะได้ยินเวลาผู้จัดเนี่ยเขาขอบคุณวิทยากรที่มาเขาก็จะบอกว่าโอเคขอบคุณที่สละเวลามีค่าที่มาบรรยายที่นี่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมจะรู้สึก เฉยๆกบประโยชน์ี้มากนะครับสละเวลาอันมีค่าแต่พอเราเริ่มโตมาเรื่อยๆเนี่ยผมเริ่มรู้สึกแล้วก็เห็นแล้วว่าความจริงสิ่งหนึ่งที่สําคัญมากสำหรับทุกคนเนี่ยและสิ่งหนึ่งที่สําคัญมากยิ่งเราโตขึ้นมาเนี่ยคือเรื่องของเวลาปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดอยากรู้ว่าเวลาผมเจอเพื่อนผมเนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็มีเวลาเจอน้อยมากเนี่ยคำถามหนึ่งที่เพื่อนผมจะถามตลอดว่ามึงเอาเวลามาจากไหนวะทําทุกอย่างที่ทําอยู่เนี่ย หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมีงานประจําอยู่ตอนนี้นะครับว่าผมเป็นเป็นซีอีโอทำ startup ในการศึกษาอยู่นะครับขนาดไม่รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยบางคนรู้สึกว่าผมมีกิจกรรมในชีวิตเยอะมากเลยนะครับเห็นภาพผมไปบรรยายต่างๆเห็นภาพผมไปลงพื้นที่ในเพจโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับต้องยอมรับปัจจุบันเนี่ยผมว่าเวลาเป็นอะไรที่ล้ําค่ามากสำหรับผมและผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมบริหารจัดการได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าถามว่าตารางในสัปดาห์ผมแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยคือจันทร์ถึงศุกร์ผมอยู่ออฟฟิศเราก็บริหารจัดการบริษัทที่มีพนักงานเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเกือบจะหนึ่งรอคนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นงานประจําที่มากกว่าประจำเลยซ้ำแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็พยายามจะทํางานจะเรียกได้ว่าทางการเมืองต่อก็เรียกอย่างนั้นได้ก็คือพยายามที่จะไปบรรยายแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนตามสถาบันการศึกษาต่างๆพยายามที่จะ พัฒนาข้อเสนอเกี่ยวกับด้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญน,นะครับใครที่สนใจก็ไปติดตามที่เพจ a c e b o o k ของผมหรือว่าเพจรัฐธรรมนูญก้าวหน้าได้ในขายของเล็กน้อยนะครับถามว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผมเอาเวลาทั้งหมดมาจากไหนนะครับหลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยไอ้ติมได้นอนบ้างหรือเปล่าความจริงแล้วผมเป็นคนที่ไม่ได้นอนน้อยขนาดนั้นนะครับผมเป็นคนที่ถ้าเกิดนอนน้อยเกินไปเนี่ยผมทํางานไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องมีในการนอนเนี่ยก็เป็นเวลาที่ผมก็ต้องหามาเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่คนที่สามารถทํางานได้เยอะถึงขั้นที่ว่าจะอดหลับอดนอนได้ตลอดเวลาานะะะครรับเพฉ ถามว่าเราเอาเวลามาจากไหนนะครับจันถึงสุกมีงานประจำบริหารสตาร์ทอัพที่มีพนักงาน100คนสาวอาทิตย์ไปบรรยายตามต่างจังหวัดนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าสาวอาทิตย์ครั้งสุดท้ายที่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยคือเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับการบริหารจัดการเวลาที่ผมมีอยู่ตอนนี้หลายอย่างเนี่ยมันได้มาจากตอนที่ผมทํางานคอนเสนะครับถามว่าตอนนั้นยุ่งเท่าตอนนี้ไหมก็ต้องยอมรับว่าไม่นะครับแต่ถามว่ายุ่งไหมเมื่อเทียบกับงานหลายๆอย่างที่เพื่อนผมทำนะเวลานั้นเนี่ยก็ถือว่ายุ่งกว่า งานคอนโซลจะเป็นงานที่ค่าตอบแทนสูงแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาก็ใช้งานเราคุ้มเหมือนกันแต่ละวันในบางทีก็นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเป็นเรื่องปกติมากนะครับถ้าโปรเจกต์ไหนหนักหน่อยเนี่ยตีสีก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้พิสดารขนาดนั้นทีนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เคล็ดลับว่าตอนที่ผมอยู่คอนโซลเนี่ยผมมีเคล็ดลับการบริหารจัดการเวลาตัวเองอย่างไรบ้างนะครับแล้วมันสามารถนํามาใช้ในชีวิตอันยุ่งเหยิงของผมปัจจุบันเนี่ยยังไงบ้าง mm hmm. เคล็ดลับแรกที่อยากจะแชร์คือว่าเรามีเวลาเพียงพออย่างไงในการพักผ่่่อออนนะตนทีผมยู ผมต้องยอมรับว่าผมเป็นคนที่ขี้เหนียวมากในเรื่องของวันเสาร์อาทิตย์คือข้อดีอย่างหนึ่งของงานคอนโซลเนี่ยคือท้ายสุดแล้ววันเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เราไม่ควรที่จะต้องทํางานนะครับยกเว้นโปรเจกต์ไหนที่จําเป็นจริงๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คอนโซลจะเสียเวลาเยอะมากเนี่ยคือเรื่องของการเดินทางอย่างที่ผมเคยได้เล่าในอพิโซดหนึ่งไปเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราทํางานให้กับลูกค้าที่เป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่ ประเทศประเทศนั้นเนี่ยในช่วงวันจันทร์ถึงวันพฤหัสน่นหมายความว่าจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยสมมติว่าลูกค้าผมเป็นบริษัทหนึ่งที่ประเทศมาเลเซียไงช่วงวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยผมก็ต้องเอาเตีไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเจอตลอดก็คือว่าการตัดสินใจว่าเราจะบินไปมาเลเซียวันไหนท้ายสุดแล้วเนี่ยเราต้องเอาตัวเองไปอยู่ที่ออฟฟิศลูกค้าที่มาเลเซียเนี่ยภายใน9ก้าโงเช้าวันจันทร์เพราะฉะนั้นคอนซัลท์ทุกคนเนี่ยจะมีทางเลือกทั้งหมดทองทางทากเลือกนี่คนส ควลัมเปอร์เข้าใจว่าเป็นไฟถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณทุ่ม40ก็บินไปก็ไปถึงมาเลเซียตอนคืนวันอาทิตย์ก็ทานอาหารเย็นขับรถเข้าโรงแรมแล้วก็นอนพักผ่อนเต็มที่คือดึงตื่นเช้ามาไปออฟฟิศเช้าวันจันทร์ปกติผมเนี่ยเป็นคนส่วนน้อยที่ไม่ยอมตรงนี้นะครับเพราะผมเป็นคนที่ขี้เหนียวกับช่วงสุดสัปดาห์ผมมากผมไม่ยอมที่ว่าเย็นวันอาทิตย์เนี่ยผมจะต้องใช้เวลาตรงนั้นเดินทางผมอยากจะใช้วิเอนผมได้เต็มที่ผมก็จะยอมอบินเนี่ยเช้าวันจันทร์ ยังมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผมอยู่โปรเจกติดติดกันที่มาเลเซียเป็นระยะเวลาประมาณ6เดือนเนี่ยผมจาได้ว่าทุกสัปดาห์เนี่ยผมจะบินไฟล์ทุกเช้าวันจนันทร์หกโมงเช้าเนี่ยนั่นหมายความว่าผมต้องตื่นที่บ้านเนี่ยตีสออกจากที่บ้านตีสี่ครึ่งเดินทางไปที่ส่วนภูมิตีห้าก็ชั่วโมงหนึ่งก่อนขึ้นเครื่องพอดีเครื่องก็จะบินไปประมาณชั่วโมงครึ่งถึงในเวลาไทยก็คือ7จ็ดโมงครึ่งเวลามาเลเซียคือ8ปดโมงครึ่งแล้วก็รีบนั่งรถเข้าไปที่สำนักงานทำอยู่ห้าสิบว่าเันื่อย,อยแต่ว่วา คือท้ายสุดแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้มันคือการจัดลําดับความสําคัญของคนแต่ละคนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ทําแบบนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าครึ่งปีเนี่ยผมจะเสียเย็นวันอาทิตย์ไปทุกสัปดาห์เลยก็ยคือว่าแทนที่ทุกเย็นวันอาทิตย์เนี่ยผมจะได้ทานข้าวกับครอบ,คร,บครัวเนี่ยผมต้องเสียไปกับการเดินทางไปทํางานเช้าวันจันทร์นะพราะน,น,นี้ก็เป็นเคล็ดลับแรกที่ว่าถ้าคุณอยากจะขี้เหนียวช่วงวันสุดสัปดาห์เนี่ยก็จะต้องแลกมาด้วย,วย,วยความเหนื่อยนะครับวันนี้ก็เป็นการจัดลาด,ดับความสําคัญข,ของเรื่องเวลาของแต่ละคนเหมืือออนกกัทททีีีีเเคค็่่่่าาาะแชร์ตมมว เวลาที่คอนซซลเสียไปส่วนมากคือมาจากการเดินทางนะครับการเดินทางที่เสียเวลามากที่สุดคือการไปขึ้นเครื่องนะครับการขึ้นเครื่องในหลายคนจะรู้ดีว่าต้องไปถึงสนามบินก่อนกี่ชั่วโมง morning, อยู่สนามบินแล้วต้องเสียเวลาเข้าคิวไม่รู้กี่คิวนะครับขึ้นเครื่องไปปุ๊บลงจากเครื่องปุ๊บก็ต้องเสียเวลาเดินหาทางออกในสนามบินหาช่องทางการเดินทางจากสนามบินเข้าสู่เมืองนะครับเป็นระยะเวลาที่แบบเสียเวลามากนะครับผมต้องยอมรับว่าผมกล้าพูดเลยว่าทํางานคอนซัลมา2อสมปีเนี่ยผมเป็นเซียนในการสามารถใช้เวลาน้อยที่สุดที่สนามบินนะครับ อย่างที่บอกคือบินไปไฟมาเลเซียเนี่ยไฟออก6กโมงเนี่ยผมออกจากบ้านตีสีครึ่งนะครับชั่วโมงครึ่งก่อนไฟออกนะครับอันนี้เป็นเวลาที่ผมลองผิดลองถูกมาแล้วแล้วก็เป็นเวลาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการวางแผนการเดินทางที่ใช้เวลาที่สนามบินน้อยที่สุดถามว่าเราใช้เวลาในสนามบินน้อยที่สุดอย่างไรเนี่ยแน่นอนง่ายสุดคือเช็คอินออนไลน์อย่างที่2เนี่ยคือพยายามจำนะครับว่าสายการบินไหนเนี่ยมันลงที่ประตูไหนพราะบางทีเรานั่งแท็กซี่ไปเนี่ยบางทีเขาส่งเราลงคนละประตูกับประตูที่มันใกล้กับทางเช็คอิน อันที่สามเนี่ยผมว่าสําคัญมากอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ความจริงมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อ up in the air เ,เขาแชร์ให้ฟังเหมือนกันนะครับคือว่าเวลาเราไปเข้าคิวเอ็กซเรย์เนี่ยบางทีเราจะมีทางเลือกมันสามสีคิวถามว่าดูยังไงว่าคิวไหนเนี่ยจะไปได้เร็วที่สุดแน่นอนคนที่ไม่ได้เดินทางบ่อยเนี่ยก็จะดูว่าจํานวนคนคิวนี้มี5คนคิวนี้มี10คนคิวนี้มี15คนเพราะฉะนเราก็จะเดินไปคิวที่มี5คนแต่ผมจะแนะนําว่าอย่าดูแต่จํานวนคนอย่างเดียวครับดูประเภทคนด้วยนะครับ ถ้าเจอคนที่กระเป๋าเยอะเนี่ยบวกไปเลยคูณ2นะครับใช้เวลาเกินกว่าคนทั่วไปเนี่ยอสองเท่าถ้าใครที่มีลูกที่เป็นเด็กเล็กเนี่ยยิ่งใช้เวลาเยอะเข้าไปอีกนะครับเพราะว่ากว่าเด็กแต่ละคนจะรู้ว่าต้องเอาของอะไรวางไว้บนกระเป๋านะครับยิ่งบวกเวลาเข้าไปเวลาเรามองหาคิวเนี่ยว่าคิวไหนมีโอกาสที่จะใช้เวลาน้อยที่สุดเนี่ยพยายามหาคนที่เป็นคนทํางานใส่เครื่องแบบใส่ชุดทํางานแล้วก็มีกระเป๋าเนี่ย อาจจะชิ้นเดียวเป็นกระเป๋าแบบแท็อปชิ้นเดียวนะครับเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยจะมีโอกาสสูงสุดที่จะใช้เวลาน้อยสุดในการผ่านเอ็กซเรย์ราะนี่เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยในการเลือกว่าไปเข้าคิวเอ็กซเรย์ไหนที่มีโอกาสที่จะใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับอีกอย่างนึงที่ผมทําไว้สมัยก่อนนะครับสมัยนี้เข้าใจว่าระบบเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นความสําคัญของการมีใบอิมิเกรชันหรือใบต่อมอขาออกเนี่ยมันไม่ต้องกรอกแล้วนะครับแต่สมัยก่อนที่มันยังมีอยู่เนี่ยผมจําได้ผมกรอกไว้ที่บ้านเลยมีวันหนึ่งที่ผมยอมกรอกเลยใช้เเวลากกรอกไปตอมอนี่ย ยี่สิบสาสิบอันแล้วก็ตุนไว้ที่บ้านแล้วพอวันเดินทางเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลามากรอกนี่แล้วเราแค่หยิบไปแล้วก็กรอกเบอร์ไฟล์อาจจะเปลี่ยนวันที่เล็กน้อยแล้วก็ใช้ไปได้เลยเพราะนันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมได้รับมาตอนที่ผมทํางานคอนโซลที่นอกเหนือจากการลดเวลาการใช้เวลาในสนามบินแล้วเนี่ยเทคนิคที่ผมอยากแชร์ในการจัดการเวลาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือการเลือกช่องทางการเดินทางที่ถูกนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับสมมติจะต้องเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยสมมติว่าเดินทางจากออฟฟิ ถามว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างในการเดินทางทางเลือกที่1คือขึ้นแท็กซี่ทางเลือกที่2คือใช้ขนส่งสาธารณะอาจจะเป็นการใช้รถไฟฟ้ามาต่อด้วยรถไฟใต้ดินอันที่3คือมอเตอร์ไซค์เรียก Grab by หรือว่านั่งวินมานะครับท,ท้ายสุดแล้วเนี่ยผมจะเลือกว่าจะใช้ช่องทางการเดินทางแบบไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณงานที่ผมมีเหลืออยู่นะครับ ถ้าผมต้องการที่จะใช้เวลาการเดินทางเนี่ยไปกับการโทรศัพท์หาคนนะครับอาจจะเข้ามิงผ่านโทรศัพท์เนี่ยผมจะนั่งแท็กซี่นะเพราะว่าแน่นอนถ้าเราเดินทางบนมอเตอร์ไซค์เราไม่สามารถพูดคุยกับคนอีกฝั่งหนึ่งโทรศัพท์ได้ถ้าเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้ารถใตดินเนี่ยไม่มีทางที่เราจะสามารถพูดคุยผ่านโทรศัพท์ได้เพราะว่ามันจะมีเสียงเต็มไปหมดฉะนั้นถ้าต้องการใช้เวลาการเดินทางให้คุ้มค่าโดยการใช้เวลานั้นไปกับการโทรศัพท์หาคนเนี่ยนั่งแท็กซี่นะครับ ในทางกลับกันถ้าต้องการใช้เวลาการเดินทางอย่างคุ้มค่าด้วยการอ่านอาจจะอ่านสรุปประชุมอย่างหนึ่งหรือว่าอ่าน presentation powerpoint ที่ลูกทีมส่งมาให้เพื่อให้เรารีวิวเนี่ยผมจะใช้ BTS เพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าขึ้นรถแท็กซี่และผมอ่านเนี่ยผมจะเวียนหัวผมจะมารถนะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถอ่านได้เกิน5นาทีก่อนที่เราจะมารถถ้าอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยยิ่งยากไปอีกเพราะว่าเราอ่านในบางทีมันสวิตสวัส์อาจจะไม่มีเวลามาคิดไตร่ตรองอย่างดี ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการจะอ่านอะไรบางอย่างอย่างละเอียดเนี่ยผมเลือกการใช้ B T S นะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการใช้เวลานั้นเนี่ยตอบไลน์นะครับถ้าผมเปิดโทรศัพท์ผมเนี่ยจะเห็นว่าข้อความที่ยังไม่ได้อ่านในไลน์ผมเนี่ยมีทั้งหมด4144ข้อความต้องขอโทษดยใครที่ยังไม่ได้ตอบไลน์นะครับผมจะใช้เวลานั่งวินนี่แหละเป็นโมเมนต์ที่ผมตอบไลน์เพราะผมทาอย่างอื่นไม่ได้ผมนั่งวินผมมาอ่านสรุปการประชุมเนี่ยมันอ่านไม่รู้เรื่องถ้าผมใช้โทรศัพท์หาคนก็โทรไไมมม่่่ด้้นนนับผผเเเลลลยใชวววาางิีป็ทตอ รหรือบางทีในเวลาที่ผมโพสต์ลงโซเชียลนะครับแล้วอันนี้คือไม่รู้ว่าถูกหลักความปลอดภัยหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็ทําให้ผมประหยัดเวลาได้ได้พอสมควรนะครับผมเคยนั่งวินครั้งหนึ่งแล้วมีพี่วินเขาชมผมตอนนั้นนั่งจากวิภาวดีรังสิตนะครับที่ไปดีเบตตอนช่วงเลือกตั้งเนี่ยกลับมาสู่เขตเลือกตั้งในบางกะปินั่งอยู่ประมาณ4ี่สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งนะครับพอมาถึงที่บางกะปินี่ยวินก็หันมาหาผมแล้วก็บอกว่าเออ คุณนี่เก่งนะผมก็ถามว่าเก่งไงครับคุณเป็นลูกค้าที่นั่งวินแลวนิ่งที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมานะผมเออไม่รู้รู้สึกว่าคนจะดีใจหรือไม่ดีใจแต่ว่าการที่นั่งวินบ่อยก็ทําให้เราสามารถควบคุมอม่บาลานซ์หรือว่าการทรงตัวได้ดีพอสมควรนะครับก็เลยทําให้ตอนนี้เนี่ยผมสามารถใช้เวลานั่งวินในการตอบไลน์ได้แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้แนะนำนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ผมรับไว้คนเดียวนะครับแต่ว่าผมมองว่าการเดินทางเนี่ยโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นเวลาที่เราเสียไปเยอะที่สุดเลย เ,เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะทําก็คือว่าทายังไงให้เราใช้เวลาการเดินทางให้คุ้มค่าถ้าเรามีประชุมที่เราต้องโทรหาคนหรือว่ามีเรื่องต้องโทรคุยกับคนเนี่ยเดินทางผ่านแท็กซี่เนี่ยไม่เสียเวลาเลยรถติดเท่าไหร่เราคุยกับคนได้ถ้าต้องการใช้เวลาในการอ่านสรุปประชุมหรือว่ารีวิวงานต่างเนี่ยใช้ b t s MRT ได้นะครับเพราะว่าเราคุยไม่ได้เราอ่านงานได้แต่ว่าถ้าแค่เป็นการตอบไลน์เนี่ยส่วนมากผมสามารถควบคู่ไปกับการนั่งวินไปได้เพราะฉะนั้น ปรับวิธีการเดินทางตามความต้องการทางการงานของเรานะครับอันนี้เป็นข้อแนะนําที่ไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดีแต่เป็นข้อแนะนําที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับเคล็ด <c oughs> ลับต่อไปนะครับอันนี้สําหรับคนที่อาจจะเริ่มก้าวเข้าสู่ตําแหน่งที่เริ่มเป็นผู้จัดการและคือไม่ได้เข้ามาทํางานคนเดียวแต่ว่ามีทีมงานที่ต้องบริหารจัดการดูแลนะครับอันนี้เป็นสเต็ปหรือว่าขั้นตอนที่ผมว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะครับผมนึกย้อนกลับไปตอนที่ผมถูกเลื่อนขั้นจากตําแหน่งแอนะลิสต์สูว่าแอสโซเชตเนี่ย ขึ้นไปทําหน้าที่เป็นจูเนียร์แมเนเจอร์ที่ต้องดูแลทีมเนี่ยพอเราขึ้นไประดับแมเนเจอร์ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราคาดเดาไม่ได้เลยคือเวลาที่เราต้องใช้ในการช่วยเหลือทีมนะครับบางครั้งสมัยเราเป็นแอสโซเชตแอนะลิสต์ทำงานด้วยตัวคนเดียวเนี่ยเราก็จะตั้งเป้าไว้ได้เลยว่าโอเควันนี้เนี่ยเรามีเวลาแชั่วโมงที่สำนักงานใช่ไหมเราจะใช้กับวิเคราะห์อะไรบ้างสามารถวางแผนได้แต่ถ้าเกิดเราใช้มาตรฐานเดียวกันเนี่ยในวันที่เราเป็นแมเนเจอร์แล้วเนี่ยเราจะไม่เคยทํางานเสร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งเป้าว่าเราสามารถทํางานได้เยอะเท่ากับตอนที่เราเป็นแอสโซเซตในวันที่เราเป็นแมเนจเจอร์แล้วเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอเราเป็นแมเนเจอร์แล้วเนี่ยบางทีจะมีลูกทีมที่มาขอให้เราช่วยเหลืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะมีประชุมที่เกิดขึ้นมาโดยเราไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเป็นแมเนเจอร์แล้วเนี่ยเราต้องพยายามตั้งเป้าให้มันเรีลิสติกหรือว่ามันทําได้จริงเพราะว่าถ้าเราตั้งเป้าสูงจนเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า นะครับมันจะกลายเป็นว่าสมมติผมตั้งเป้าว่าจะทําได้10อย่างเนี่ยพอเราเข้าไปแล้วเกิดลูกน้องเรามาขอให้เราช่วยดูอะไรบางอย่างเนี่ยมันกลายไปว่าเราจะมีปฏิกิริยาที่ไม่อยากไปช่วยเขาพเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเหลือตั้ง10อย่างไม่มีเวลาไปช่วยเขาซึ่งอันนี้เป็นการทําหน้าที่แมเนเจอร์ที่ดีไม่พอผมคิดว่าเคล็ดลับในการบริหารจัดการเวลาของคนที่ทําตําแหน่งแมเนเจอร์ขึ้นไปเนี่ยคือตั้งเป้าสัก5 0ซนะครับว่า5 0ของเวลาเนี่ยเราจะมีเวลาในการทํางานของเราจริงๆแต่ว่าอีก500%ให้งไว้นะครับ เพื่อที่ว่าให้ใช้ในการช่วยเหลือคนที่อยู่ในทีมเรานะนรัอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่สามารถนําไปใช้ได้สําหรับใครที่เป็นตําแหน่งผู้จัดก,การขึ้นไปนะครับอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับที่ความจริงมันช่วยทําให้ผมสามารถมีเวลาในการทํางานมากขึ้นเนี่ยคือการใช้โซเชียลมีเดียให้น้อยลงนะครับความลับอย่างนึงที่ผมอยากจะแชร์เนี่ยคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบการใช้โซเชียลมีเดียเลยนะครับแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากหลายองค์ประกอบองค์ประกอบแรกคือผมรู้สึกว่าผมชอบความเป็นส่วนตัว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปดูโซเชียลมีเดียผมเนี่ยโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่เป็นบัญชีส่วนตัวของผมใครที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าผมไม่ค่อยโพสอะไรวเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็ให้พื้นที่ความสนใจของเรากับเพื่อนหรือว่ากับคนที่เราอยู่ณนะนะเวลานั้นจริงๆจังๆพยายามไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนั้นโดยทุนเดิมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบการใช้โซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับแต่พอไปทํางานคอนซอลเนี่ยเราถูกบีบบังคับให้ใช้โซเชียลมีเดียน้อยลงไปอีกเหตุผลมันมาจากการที่ว่าบริษัทคอนซลเนี่ เขาไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าลูกค้าเขาเป็นใครที่พอเปิดเผยไม่ได้ว่าลูกค้าเขาเป็นใครปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมีนโยบายที่ค่อนข้างเข้มงวดกับพนักงานคอนโอลว่าอย่าใช้โซเชียลมีเดียถ่ายภาพที่ทํางานเพราะว่าสมมุติว่าผมไปทํางานให้กับบริษัทเครื่องดื่มแห่งหนึ่งนะครับแล้วผมไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าผมทํางานให้กับบริษัทเครื่องดื่มแห่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกวันผมลงโซเชียลภาพผมเข้าไปทํางานที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยคนในสธาณะเขาก็จะรู้อยู่ดีนะครับว่าลูกค้าของผมณเวลานั้นเนี่ยโปรเจกต์ที่ผมทําอยู่เนี่ยล ถึงขั้นที่ว่าบริษัทแมคเคนซี่เนี่ยพยายามจะแนะนําว่าไม่ใช่แค่ว่าเราถ่ายรูปไม่ได้อย่างเดียวนะครับแต่เราห้ามรับเฟน r รี u e ส์หรือว่าเพื่อนจากพนักงานที่บริษัทลูกค้าเราเนี่ยพร้อมกันทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราทํางานโปรเจกต์หนึ่งเสร็จเราจากลาจากลูกค้าที่บริษัทนั้นแล้วเนี่ยลูกค้ากลุ่มนั้นก็จะแอดเราเข้ามาขอเป็นเพื่อนนะครับถ้าเราเกิดรับคนจากบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ยพร้อมกัน10คนเนี่ยถามว่าสาธารณะเขาก็รู้ครับว่าท้ายสุดแล นะเพราะฉะนั้นการที่ต้องระมัดระวังการใช้โซเชียลมีเดียตอนที่อยู่ม c เค n นซี่เนี่ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยอาจจะเป็นนิสัยที่มันติดมาคือการใช้โซเชียลมีเดียน้อยมากนะครับแน่นอนพอมาทำงานตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะทางงานทางการเมืองเนี่ยการไม่ใช้โซเชียลมีเดียมันเป็นไปไม่ได้นะครับท้ายสุดแล้วเราต้องสื่อสารความคิดเห็นของเราเนี่ยกับสาธารณะอันนี้คือเป็นเคล็ดลับการประหยัดเวลาอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรายิ่งสามารถใช้โซเชียลมีเดียได้น้อยลงเนี่ยหรือว่าใช้เท่าที่จําเป็นหรือเป็นประโยชน์ต่อเราเนี่ยมันก็สามารถทําให้เรามีเวลาทําอย่างอื่่นนได้้มากยิงขึ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับต่างๆนะครับที่ผมได้มาจากการที่ผมทํางานคอนโซลนะครับไม่ว่าจะเป็นการพยายามลดเวลาการใช้เวลาที่สนามบินไม่ว่าจะเป็นการพยายามที่จะใช้เวลาการเดินทางเนี่ยที่เราเสียไปเนี่ยให้เป็นประโยชน์หรือว่าการพยายามจะจํากัดเวลาที่เราใช้ไปกับโซเชียลมีเดียเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับคือทั้งหมดนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเคล็ดลับเล็กๆ,ๆน้อยๆที่มันทําให้ผมสามารถบริหารจัดการเวลาได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ถามว่าการจัดการเวลาให้กับสิ่งที่สําคัญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จําเป็นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมจะขอทิ้งท้ายเอ่อพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ยด้วยบทเรียนบทเรียนหนึ่งนะครับที่ผมได้มาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยที่อเมริกาคนหนึ่งนะครับที่เขาสอนลูกศิษย์เขานะีที่ผมว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความสาคัญของการจัดสรรเวลาตัวเองแลวก็บริหารจัดการเวลาตัวเองอาจารย์คนนี้ก็เคยเข้าไปสอนอลูกศิษย์เขาที่มหาวิทายาลัยแห่งหนึ่งนะครับในห้องเลคเชอร์ แล้วเขาเคยหยิบกระปุกกระปุกหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นกระปุกที่โปร่งใสก็คือเป็นกระปุกที่สามารถมองเห็นวัสดุที่อยู่ข้างในได้เขาเริ่มต้นจากการหยิบกระปุกกระปุกหนึ่งมาที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยนะครับแล้วเขาก็เริ่มหยิบก้อนหินก้อนหินชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเทเข้าไปในกระปุกแห่งนี้เทเข้าไปได้ประมาณ5 6กก้อนเนี่ยก็เต็มกระปุกแล้วนะครับแล้วเขาก็ถามเด็กนักศึกษาเขาเนี่ยว่ากระปุกนี้เต็มหรือยังใส่ได้เพิ่มไหม นะครับนักศึกษาก็พยายามแอบดูว่าเอ๊มันจะใส่อีกสักก้อนใ้ไหม่นะครับก่อนที่สรุปเป็นเสียงเดียวกันว่าเต็มนะครับใส่ไม่ได้นักศึกษาก็ตอบกลับมาว่ากระปุกเต็มแล้วครับอาจารย์นะครับอาจารย์ก็ถามว่าเอ๊ะแน่ใจหรือแล้วอาจารย์ก็ไปหยิบก้อนหินก้อนเล็กๆนะครับจากอีกกล่องหนึ่งแล้วก็เริ่มเทเข้าไปในกระปุกแห่งนี้ก้อนหินก้อนเล็กๆมันก็ไปเติมเต็มช่องโหว่ระหว่างก้อนหินก้อนใหญ่ทีนี้อาจารย์ก็ถามนักศึกษาว่าแล้วตอนนี้ล่ะกระปุกเต็มหรือยังนะครับนักศึกษาก็เริ่มรู้ท แลอาจารย์ก็หยิบกระสอบทรายขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มเททรายนี้ใส่เข้าไปในกระปุกจนทรายเนี่ยมันก็ไปแทรกซึมระหว่างรอยต่อระหว่างก้อนหินก้อนเล็กหรือว่าก้อนหินก้อนใหญ่นะครับจนกระทั่งมันเต็มกระปุกจนมันใส่อะไรเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับแล้วอาจารย์เขาก็บอกว่ากระปุกอันนี้ที่มีก้อนหินหก้อนใหญ่ก้อนหินก้อนเล็กแล้วก็ทรายเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับชีวิตของเรานะครับก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตเรานะครับบางคนอาจจะเป็นครอบครัวบางคนอาจจะเป็นราาางงนอจะเปํขข ก้อนหินก้อนเล็กเนี่ยเปรียบเสมือนกับสิ่งที่สําคัญต่อชีวิตเราแต่ว่าเราไม่มีก็สามารถใช้ชีวิตได้นะครับอาจจะเป็นงานอดิเรกของเราที่เราชอบทําแต่ว่าถึงแม้ไม่มีเวลาทําก็ใช้ชีวิตได้อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ได้สนิทมากแต่ว่าถ้ามีเวลาเจอก็ไปเจอแล้วก็มีความสุขนะครับสิ่งที่สําคัญต่อชีวิตเราแต่ว่าอยู่ได้ถึงแม้ไม่มีส่วนทรายเนี่ยเขาบอกว่าเปรียบเสมือนของนอกกาย อาจจะเป็นโทรศัพท์อันโปรดของเราอาจจะเป็นเสื้อผ้าของเรานะครับสิ่งของของเรานะครับที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันเป็นของนอกกายนั่นหมายความว่าในวันที่กระปุกนี้เนี่ยไม่มีก้อนหินก้อนเล็กไม่มีทรายเนี่ยและมีแต่ก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยกระปุกนี้ก็ดูเต็มได้นะครับเหมือนที่นักศึกษาบอกว่ามันดูเต็มในช่วงรแรกๆของตัวอย่างนี้เปรียบเสมือนกับชีวิตเราครับคือถึงแม้ชีวิตเราไม่มีของนอกกายที่เป็นทรายหรือไม่มีของที่เป็นงานอดิเรกหรือว่าสิ่งที่อาจจะสําคัญแต่ไม่สําคัญมากในชีวิตเราหรือว่าก้อนหินก้อนเล็กเนี่ย ชีวิตเรามันก็มีคุณค่าได้มันก็สามารถเป็นอะไรที่มันเต็มที่ได้ถึงแม้ว่าชีวิตเราจะเหลือแต่ก้อนหินก้อนใหญ่หรือว่าสิ่งที่สาคัญที่สุดในชีวิตเราจริงๆแต่สิ่งที่อันตรายกว่าเนี่ยคือการจัดลําดับความสําคัญอย่างไม่ถูกต้องนะครับเราจะเห็นว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยในเมื่ออาจารย์เขาเริ่มเทก้อนหินก้อนใหญ่ลงไปก่อนเนี่ยตามมาด้วยก้อนหินก้อนเล็กแล้วตามมาด้วยทรายเนี่ยมันหมายความว่าถึงแม้เรามีก้อนหินก้อนใหญ่เต็มกระบุกเราแล้วเนี่ยเรายังมีพื้นที่เหลือให้กับก้อนหินก้อนเล็กและมีพื้้นที่เหหลือใกับาย แต่ถ้าเราปรับลําดับขั้นตอนกันนะครับแล้วเริ่มเททรายลงกระปุกก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะเททรายจนมันเต็มกระปุกไปแล้วจะทําให้กระปุกนี้ไม่มีพื้นที่เหลือให้กับก้อนห,อหินก,ก้อนใหญ่หรือสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตเราหลักการนี้ก็เหมือนกันครับในการจัดลําดับความสําคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตเราถ้าเราเริ่มต้นจัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่มันเป็นเรื่องยิบย่อยหรือเรื่องนอกกายก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราไม่มีเวลาเหลือให้กับสิ่งที่สาคัญที่สุดในชีวิตเรานะครับเพราะฉะนั้น บทเรียนที่สําคัญตรงนี้เนี่ยคือทอํายังไงให้เราให้เวลานะครับจัดสรรเวลาหาเวลาให้กับสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตรเราก่อนนะครับไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นสาหรับแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไปบางคนอาจจะเป็นครอบครัวบางคนอาจจะเป็นแฟนบางคนอาจะเป็นคู่รักครับแต่ให้ลองกลับไปนึกดีๆ,ๆนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่สําคัญที่สุดของชีวิตคุณนะครับแล้วก็ make sure ว่าคุณให้เวลากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นอย่างแรกเพราะว่าถ้าคุณเติมกระปุกเวลาคุณเนี่ยด้วยทรายไปก่อนเนี่ยคุณจะไม่มีเวลาพื้นที่เหลือ ให้กับก้อนหินก้อนใหญ่ที่สําคัญที่สุดในชีวิตคุณนะครับวันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ผมอยากจะฝากทุกท่านไว้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นบทเรียนที่ผมเองก็ยอมรับว่ายัางทําได้ดีไม่พอนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผมคิดว่ายิ่งเราโตขึ้นมาเ่ยเราจะเริ่มเห็นคุณค่าของเวลามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยลองพยายามจัดสรรเวลาให้ดีที่สุดให้ได้ใช้เวลากับสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตคุณนะครับวันนี้ก็ฝากเคล็ดลับไว้ประมาณเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาาาาาารรรรััับฟงงเเช่นนคยยแล้้ววกกก็สมมมถตติดดขอผไ Proamp Conso ทุุพ ทุกช่องทาง s ซ l มอนพอดแคสต์วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ